ให้หน่อย เป็นคำตอบที่ผิด <laughs> จระเข้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไร อยู่ในกลุ่มคำของแม่กอกา เราเอาเขาไปเก็บไว้ในกลุ่มคำของแม่กอกา เพราะมันไม่มีตัวสะกดนะคะ นอกเหนือจากจระเข้แล้ว มีสัตว์อะไรอีกยกมือขึ้น ทับทิมนะพิมพ์
ม้าลาย
ม้าลายสะกดคำว่าม้าลายพร้อมกันเสียงดังๆ ม้าลายมีตัวสะกดไหมคะ มีไหม มีคือพยัญชนะตัวไหน
เออเอาวางตรงพื้นก่อน
พยัญชนะตัวไหนทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ยอยักษ์ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรยอยักษ์ เก่งมากมาตราตัวสะกดแม่เกยตบมือ5 ครั้ง
ไว้ตรงพื้นก่อนไว้ตรงพื้น
ตบมือ5 ครั้ง ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบใหม่อีกที ตบอีกทีดังๆเอามือตบข้างบนหัว ไหล่เอวตบเอวไหล่หัวตบหัวไหล่เอวตบเอวไหล่หัวตบของเราบ้านไทยประถมศึกษาสืบสถาเก่งดาสังงาสี สัญญาทาละไม วินัยดี สามัคคีคือธรรมประจำใจ พวกเราบ้านไทยรวมใจสร้างสรรค์เรารวมกันบางบันไม่หวั่นไหว ยามทุกข์สุขสันต์ปันน้ำใจ เธอเกียรติไว้คงมันนิรันดร ส่งผู้ฟ้าเป็นสง่า ไป เราร่วมกันสัญลักษณ์อนุสรณ์ พระพิชา ศาสตร์พระถาวร จันหาพรเยี่ยมมันกตัญญู ของเราบ้านไทยชาวชมภูฟ้าการศึกษา ปัญญาคงเคียงคู่ การกีฬาสามัคคีศิษย์ไม่ครู ที่เธอชูสถาบันมันทำลง ชมพูฟ้า
เป็นส
เสียงดังๆ
เราร่วมกันสัญลักษณ์อนุสรณ์ภักดีชาติศาสน์กษัตริย์และถาวร
สถา
เทียบกันกตัญญู
แถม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 ของเราบ้านไทยชาวชมพูฟ้า การศึกษาปัญญาคงเคียงคู่ การ
กีฬาสามัคคีศิษย์มีครู ที่เชิดชูสถาบันไม่ทำลง
เก่งจังเลย อันนี้คือเพลงมาร์ชประจำโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา